คีบตุ๊กตานะครับในผมได้เนี่ยผมจะแจกให้ FC เลยนะครับ
ต้องได้แล้วเฮ้ย
สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคีบตุ๊กตานะครับ ในงบ100 บาทนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่ตัว ถ้าผมได้เนี่ยผมจะแจกให้ FC เลยนะครับไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อุจิกันก่อนเลย อันนี้นะ มันต้องเล็งก่อนนะต้องเล็งก่อน
เล็งก่อนมา
เล็งแล้ว
เรียบร้อยครับเหรียญแรกเป็นไงบ้างครับ
มันลื่นครับตุ๊กตามันลื่น ต่อกัน ต่อไปเอา
อันนี้ไหม
ได้นะอันนี้ใช่ปะ
อันนี้คืออะไร
เป็นตุ๊กตาอะไรอ่ะเป็ด
เป็ด มาเหรียญที่สองนะครับ
เอาอ่ะ เอาตัวใกล้ๆนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
มัน
อุ้ย
ไอขาคีบมันไปโดนอันนี้ครับ
อ๋อ
ตัวต่อไป เอาเป็น
หมีไหมหมีหมีหมีมาหมี
เอาหมีเลยก็ได้ เหรียญที่3แล้วตอนนี้
เหรียญที่สาม
จะแม่ทับรอยครับ
เล็งยังเล็งยัง
เรียบร้อย ไม่โดนนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ขาคีบมาปล่อยครับ
ขาคีบมันปล่อย
เอาใกล้ๆเลยดีกว่าโอ้ย
เอาใกล้ๆเลยเหรอ
สีฟ้าอันนี้เลย
อันนี้ถ้าได้มาคือจะทำอะไรนะครับ
อันนี้ แจก FC ครับ ยังใกล้เหมือนเดิม
เกิดอะไรขึ้นครับ
เหมือนเดิมครับ
หมดไปกี่เหรียญแล้วครับตอนนี้
น่าจะ4 หรือ 5 เหรียญละ
4-5 เหรียญนะเรามีงบกี่เหรียญครับวันนี้
100ครับ เอ้ย 10 เหรียญ
110 เหรียญอ่ะโอเค
เหรียญ100 บาท เอาอันนี้ดีกว่า
มา พี่เขาได้อีกแล้วลิศ พี่เขาได้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ต้องได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
ปล่อยครับ
มันปล่อยอีกแล้วเหรอ
ข้างๆเลย
เอาข้างๆคือเราเลียงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
ไม่ได้คือไม่ได้ อะไรอะครับเกิดอะไรขึ้น เขามีให้หนีบตุ๊กตาไปหนีบเลยครับเนี่ย
ไปบีบไอ้อะไรนี้ขึ้นครับ มันแบบเกะกะ
อ๋อเปลี่ยนฝั่งไหมเปลี่ยนฝั่งไหม
ใช่ครับได้
ดีกว่าไหมก็อดซิลล่า เหลืออีกกี่เหรียญเนี่ยน่าจะ 3-4 เหรียญ
สามเหรียญประมาณนั้นครับ
สี่ป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะลอง
ตกลง FC จะได้ตุ๊กตาไหมเนี่ย
ได้
อ่ะลองดู เฮ้ย โอ้โห สงสัยจะ งานยากแล้วนะ อันไหนต่อดี
อันนี้ครับมันกลมๆน่าจะคีบง่าย
มากลมๆมา เลยเอาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยป่ะปล่อย มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วครับ
มันปล่อยครับมันโกงครับ
มันโกงไปว่าเขาโกงอีกไม่ใช่นะเราไม่มีฝีมืออันไหนต่อดีอันไหนต่อดี
เอาอันนี้ดีกว่า M&M ซื้อ
เอาตัวอะไร M&M เหรอ
ใช่ครับ
น่าจะเหลืออีก2เหรียญนะอีก2รอบ
โอ้
เฮ้ย
มันปล่อยตลอดเลยอะ
มันปล่อยตลอดมันต้องมีเทคนิคหรือเปล่า
อาจจะมันต้องเป็นท่า
ลิงนะเอาลิงนะเราตังอ่ะ สวยนะตัวนี้สวย
เหรียญยังไม่หมดครับมันยังมีโอกาสได้ นี่นะมันไม่โดนนะ
เอาอีกละเดี๋ยวก็หนีบโดนตรงไอ้นี่อีกนะ เอาเลยเหรอ เฮ้ย หมดหรือยัง
รอดูกันเอา
อ่ะลองดูอ่ะ
ยังไม่หมดครับ
เอาไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับสรุปว่า
ไม่ได้สักตัวครับ ไว้โอกาสหน้าใหม่นะครับมาแบบคือผมไม่ได้ไงผมกากเกินอะไรอย่างนี้แล้วปะ